เพื่อนๆเมื่อคืนนี่ฝนตก หนัก เห็นไหมเพื่อนๆไม่ได้ขาดแต่ว่าเซาะ <laughs> เซาะ ก็เลยต้องมาชะลอน้ำไว้หน่อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ฝนตก มาอีกก็ ขาดแล้วก็จะไปกันใหญ่เนาะน้ำก็จะไหลออกหมดเนาะเพื่อนๆไม่มีดินอัดหรอกค่ะเอาใช้ดิน ตามคันนานี่แหละชะลอเข้าไว้ น้ำเยอะค่ะเพื่อนๆปีนี้ฝนดีอยู่ ชะลอไว้หน่อยๆเนาะ ไม่ต้องชะลอเยอะ ถ้าเราปิดก็คันนาก็จะขาด เพราะว่าแปลงทางใต้นี่ไม่ได้ใส่ท่อเอาไว้นะเพื่อนๆ เอาดินข้างคันนานี่แหละชะลอไว้ก่อน ไม่ให้น้ำไหลไปหมด ชะลอปิดปิดเอาไว้แค่นี้ก่อน ให้เขาไหลไปน้อยๆเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพอฝน หยุดเราก็ค่อยมาปิด ให้สนิท เพราะอย่างนี้จะปล่อยให้น้ำเขาไหลออกไปบ้าง อันนี้ก็เป็นแปลงอินทรีย์ที่เราดำก่อนเนาะเพื่อนๆนี่ถ้าดำทันเขาก็จะงามอย่างนี้แหละค่ะ ข้าวงามนะคะ งาม ในระดับที่เราพอใจเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่งามเท่าเคมีหรอก แต่ว่าก็งามนะคะ เนี่ย ไม่ต้องใช้เคมีนี่ยังไม่ได้หว่านปุ๋ยหมักนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้หว่านปุ๋ยหมักเลยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เยอะถ้าเอาปุ๋ยหมักมาหว่านนี่ก็จะไปกับน้ำหมดเนาะ ก็เลยยังไม่หว่านเนาะเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่ได้หว่านนะคะ เนี่ยเพื่อนๆมองเห็นไหมเขาจะมี เขาจะมีนี่ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นไข่แมงมุมเนาะเพื่อนๆเนี่ย แมงมุมเขาจะมาไข่เอาไว้ เต็มเลยขาวๆเต็มเลยค่ะไม่ใช่ศัตรูพืชนะคะ แมงมุมเนี่ยเขาจะช่วยกำจัดพวกด้วงพวกเพี้ยจักจั่นที่กัดกินข้าวเรา พวกนี้นี่มีประโยชน์สมัยเด็กๆเห็นก็จะเอาไม้เขี่ยเล่นเราไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ถ้าทำเกษตรอินทรีย์ก็ต้องศึกษาให้ดีพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูพืชนะคะอันนี้เขาจะช่วยกำจัดอ่า กำจัดศัตรูพืชในแปลงนาเราเราไม่ต้องใช้ยาค่ะเพื่อนๆไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งสิ้น เนี่ยเขาจะมีขาวเต็มไปหมดค่ะ เขาจะมาช่วยดักจับศัตรูพืชในนาเราเนาะ ฉะนั้นการทำอินทรีย์พูดถึงว่า ถ้าบำรุงดินได้เนี่ย ขนาดยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาก็ยังงามเนาะ ตอนแรกก็ไถดะเอาไว้ก่อนแล้วก็พอหญ้าเกิดเนาะไถดะเอาไว้ประมาณครึ่งเดือนหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ย ก็หญ้าเกิด เราก็ให้เขามาปั่นกลบหญ้า อีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นปุ๋ยพืชสดให้เราเนาะเพื่อนๆแล้วพอดำไปเขาก็จะเขียวโดยธรรมชาติเลยอันนี้คือเราบำรุงดินได้ แต่ใช้ความอดทนนะคะ เพราะว่ากว่าจะได้ดินดีขนาดนี้ใช้เวลาหกเจ็ดปีแปดปีปีนี้ปีที่แปดค่ะดำแล้วงามเลยเนี่ยแปดปีค่ะ จุดข้างล่างเนี่ย เขียวไปหมดเลยค่ะ รู้สึกว่าอ่า ได้ในระดับหนึ่งเนาะเพื่อนๆอาจจะไม่งามเท่าเคมีแต่ว่าก็คืองามเนาะพามาดูค่ะ ว่าทำได้จริงไหม ออร์แกนิกออร์แกนิก เนี่ยเพื่อนๆดูแปลงนี้ใช่ไหม แปลงนี้ก็งามนะคะ มันก็จะมีโพนเนาะ งามมากเลย ในสายตาเราอะนะแต่คนอื่นก็อาจจะเออแค่นี้ แต่เราไม่ได้ใช้เคมีใช้อะไรเรางามประมาณนี้เราก็พอใจนะเพื่อนๆและอีกอย่างเนี่ย เนี่ยไข่แมงมุมเต็มเลยขาวๆเต็มเลย ก็ ให้ธรรมชาติช่วยเนาะให้ธรรมชาติช่วยเราอีกแรงหนึ่งคือเราเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช พืชก็จะมาเลี้ยงเราอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ การทำอินทรีย์ก็ประมาณนี้แหละก็มาชะลอน้ำเอาไว้ คันนาข้างล่างก็ ถ้าน้ำไปปะทะแรงๆข้างล่าง ขาด ก็เลยเออชะลอเป็นบางแปลงส่วนมากจะขาดตามรอยรถไถเนาะรถไถใหญ่เวลาเขา ดันคันนาออกแล้วพอปิดแล้วดินมันหลวมก็จะขาด ก็เลยพามาดู นาอินทรีย์เนาะเพื่อนๆก็ได้ในระดับหนึ่ง โอเคไม่มีอะไรมากนะเพื่อนๆคลิปนี้พามาดูนาอินทรีย์ค่ะข้าวอินทรีย์ บ๊ายบาย